ความฝันเราบ่ยาวได้ความฝันสั้นฝันว่าหลานเรานี่ออกลูกครับ ช่วงนั้นนะคืออยู่ในบ้านอยู่ในหันนะครับ คือเขาจะมีหมอตำแยมาเฮ็ดคลอดใช่นะอันนี้ความฝันเลย คือช่วงที่ว่าเขากำลังเฮ็ดคลอดอยู่นี่คือ เขาเอาลูกออกมาครับเฮ็ดคลอดลูกเสร็จออกมาคือ ยังบ่ฮอดพอ2 นาทีครับ เด็กที่เฮ็ดคลอดเนี่ยคือ เสียชีวิต แล้วบอกว่าในความฝันคือหลานสาวนะคลอดลูกออกมา แล้วลูกของหลานสาวนะคือเสียชีวิต ก็คือ ตายครับ คลอดลูกออกมาตาย แต่ว่าแม่ไม่เป็นหยังครับ แม่ไม่เป็นหยังแต่ว่าลูกเนี่ยเสียชีวิต
ขอบคุณแม่ดี ขอบคุณกบนามากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของแม่ดีก็คือว่าเห็นหลานตัวเองคลอดลูกเห็นหลานท้องนะคะคลอดลูกพอคลอด กำลังคลอดเนี่ยก็คือจะมีหมอตำแยมาทำคลอดนะคะพอเอาลูกออกมาก็ลูกก็ตายนะคะ ความฝันของ แม่ดีก็สั้นๆจบแค่นั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วได้แม่ดีก็ตกใจนะว่าเฮ้ยหลานฉันนะไปท้องตั้งแต่เมื่อไหร่วะแต่ปรากฏว่ามาเห็นอีกทีอ้าวคลอดซะแล้วอย่างนั้นนะ ความฝันของแม่ดีก็หมายความว่าแบบนี้ หมายความว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของมันมีการพยาบาลไงมีหมอตำแยนะหมอตำแยก็คือผดุงครรภ์ผดุงครรภ์เป็นท้องถิ่นนะเขาจะเรียกว่าผดุงครรภ์พวกหมอตำแยเนี่ยเขาจะเรียกผดุงครรภ์กันเนาะสมัยโบราณเนี่ยก็จะ ยังไม่มีความเจริญในเรื่องของการแพทย์เนาะก็จะมีหมอตำแยนะคะช่วยทำคลอดกันนะคะแล้วหมอตำแยที่ช่วยทำคลอดเขาเรียกว่าวันพยาบาลแห่งชาติคือหมอตำแยเนี่ยไม่ได้เป็นหมอนะเขาเรียกว่าพยายาม <laughs> เป็นพยายามนะไม่ได้เป็นพยาบาลแต่ทีนี้วันพยาบาลแห่งชาติก็คือวันที่21 ตุลาคมของทุกปีวันพยาบาลเนี่ยก็จะหมายถึงวัน สมเด็จย่าสมเด็จย่าเกิดวันที่21 ตุลาคมนะ 2343แบบนั้นนะแล้วเด็กที่ตายคลอดมาแล้วปุ๊บเด็กก็ตายนะแล้วหลานอายุ21เด็กตายก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการตายตัวตัวตายเนาะเพราะว่าเด็กตายซะแล้วแบบนั้นนะอาจจะเป็นหมายถึงตัวตายตายตัวแล้วทีนี้ตอนที่ ก่อนที่จะคลอดเนี่ยเราต้องท้องเราท้องโตปุ๊บ ปกติก็จะ9 เดือนปกติคนเราจะท้อง9 เดือนแล้วก็คลอด9ตัวนั้นก็คือเลข9นะคะแล้วก็เลข0คือท้องจะกลมๆก็เวลาฝันว่าท้องหรือเห็นคนอื่นท้องเนี่ยจะต้องมองไปที่เลข0990แล้วหยุดแค่นั้นไหมอาจจะหยุดไหมหยุดถ้าหยุดก็ 9009แต่ทีนี้พอถ้าเราหยุด0990ปุ๊บมันก็ไม่สามารถที่จะไปตรงกับเลขคนอื่นไงเพราะว่าเลขหวยจะออกเนี่ยมันต้องมีแค่หนึ่งเดียวไงแล้วทีนี้ที่เราแปลความฝันมาเนี่ยมันไม่ได้ตกมาที่0990ไงมันมาตกเลขอื่นมันตกเลข21พวกอย่างนั้นเนาะแล้วทีนี้ถ้า0990ก็หมายถึง วัน09นะ0990หมายถึงวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่9วันที่13ตุลาคม2559ถวายพระเพลิงพระบรมศพ26ตุลาคม2560ครบ6ปีนะคะ6ปีของการ สวรรคตนะคะเลข6นะคะก็เลยได้268ได้เลข21นะคะตามที่เคยอยากได้เหมือนเดิมเลยนะคะความฝันของแม่ดีเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมก็คือถ้าใครจะอยากจะได้เลขแม่ดีก็คือบ้าน391บ้าน391 391ก็หมายความว่าแบบนี้ วัน 13วันที่13เนี่ย ในหลวงรัชกาลที่9สวรรคตเลขบ้านนะอันนี้ดูจากเลขบ้านคนฝันอายุ58ย่าง59และ59ก็คือนี่แหละสวรรคตในหลวงรัชกาลที่9พ.ศ. 2559 58 59เหมือนกันเดะเลยนะแล้วหลานก็อายุ21ก็เขาก็แปลว่าอาจจะเป็น210แบบนั้นแล้วแต่สะดวกเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ให้น้ำหนักมาที่268แล้วก็21ค่ะพรุ่งนี้เล่าต่อเนาะจะเล่าในเรื่องของ อะไรอะที่เกี่ยวกับเจ้าฟ้านักบินเวลาเขาฝันเนี่ยเขาจะฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของ เห็นพระเครื่องลอยมาใส่ไปในมือมาใส่ไว้ในมือเลยนะพระเครื่องลอยมานะ พี่ดร.แต๋วให้ความเห็นไว้ในช่องของกบนา ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าอะไรอะแปลไปมั่ว ตีไปมั่วอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวพี่ดร.แต๋วจะมาเล่าให้ฟังสนุกดีความจริงอะเราไม่ได้ตีมั่วหรอกเราตีแบบคนมีความรู้คนมีความรู้ทางปรัชญาไงเขาก็จะมองไม่เหมือนคนอื่นไงนะเรามีความรู้นะไม่ใช่เราไม่มีความรู้แล้วเราก็ไม่ได้มั่วด้วยแล้วใครมาว่าเนี่ยพี่ดร.แต๋วก็ไม่ยอมนะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนมั่วเธอนั่นแหละมั่วที่ไม่รู้คือแทนที่ไม่รู้นะเธอควรจะเงียบมากกว่านะ คอยดูคอยฟังคนอื่นเขาว่าเขาจะพูดว่ายังไงบ้างคนที่ฉลาดอ่ะเขาจะต้องแบบฟังคนอื่นไงว่าเขาทำอะไรกันเนาะอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้มาให้คอมเมนต์พี่ดร.แต๋วก็เลยนำไปใช้เป็นคอนเทนต์เลยนะคะเล่าจนลูกบวชที่ใครมาบอกว่าพี่ดร.แต๋วแปลความมั่วน่ะอ้าว เธอจะแปลเรื่องของเธอก็แปลไปสิเนาะจะมาไอ้นี่กับพี่ดร.แต๋วทำไมเธอก็แปลของเธอไปสิ